อยากทราบว่าวันนี้นะครับกิจกรรมมหกรรมไกล่เกลี่ยครัวเรือนของเรานะครับหนี้สินต่างๆเนี่ยวัตถุประสงค์หลักของเราเนี่ยเพื่ออะไรครับท่าน
งานมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้สินครัวเรือน
ครับ ครับผมครับ
ครั้งที่หนึ่งของประเทศไทยนะครับในเขตพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑล
ครั้งที่หนึ่งเลยครับผม ครับ ครับ
ที่เราต้องจัดงานนี้นะครับก็สืบเนื่องจากที่ผมเป็นประธานคณะกรรมการขับเคลื่อนการไกล่เกลี่ยข้อพิพาท
ครับ ครับผม
ของกระทรวงยุติธรรมนะครับในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑล
ครับ
ก็คงเป็นที่ทราบอยู่แล้วว่าในปัญหาเรื่องของเศรษฐกิจ
ครับผม
โควิดที่กระทบกับเราเนี่ยทำให้เกิดปัญหาหนี้สินครัวเรือน
ครับผม
หนี้สินครัวเรือนบางคนอาจจะไม่ค่อยเข้าใจ
ครับ
พูดง่ายๆก็คือหนี้ที่เรากู้มาใช้จ่าย
อ๋อ
นะฮะหนี้ที่เรามาผ่อนบ้านหนี้มาผ่อนรถมอเตอร์ไซค์ผ่อนรถยนต์นะครับ
ครับ ครับ ครับผม
หนี้ที่เรามาทำธุรกิจ
ครับ
นะซึ่งเป็นไม่ใช่เป็นบริษัท
ครับ
เป็นส่วนตัวเขาเลยเรียกว่าหนี้สินครัวเรือน
อืม หนี้สินครัวเรือน
บัตรเครดิตต่างๆก็คือหนี้สินครัวเรือน
ครับ ครับอา
หลังจากวิกฤตโควิดเนี่ยก็เลยทำให้ประชาชนเดือดร้อนมาก
ครับผม
ขณะนี้เนี่ยหนี้สินครัวเรือนเราเนี่ยประเทศไทยเราเนี่ยขึ้นไปถึง 89% กว่าเมื่อเทียบกับรายได้ประชาชาติ
อืม อืมครับผม
เพราะฉะนั้นจึงเป็นเรื่องใหญ่มากจึงได้เสนอทางรัฐบาลนายกรัฐมนตรีก็ได้ประกาศให้เป็นวาระแห่งชาติ
ครับ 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 ครับผมครับ
ปีนี้เป็นปีแก้ไขหนี้สินครัวเรือน
ครับผมครับ
นะครับทางกระทรวงยุติธรรมให้ดูแลเรื่องของการไกล่เกลี่ย
ครับผมครับ
นะครับทั้งกรมบังคับคดีก็คือหลังจากบังคับความพิพากษาแล้ว
ครับผมครับ อา
กับกรมคุ้มครองสิทธิเสรีภาพก็คือการไกล่เกลี่ยก่อนฟ้อง
ครับผมครับ
นะแล้วผมก็เป็นประธานการขับเคลื่อนไกล่เกลี่ยข้อพิพาทนี้ทั้งหมดทุกกรมรวมกัน
ครับผมครับ ครับผมครับครับผมครับ
เราก็เลยเร่งจัดอันนี้ขึ้นมาเพราะว่ากรุงเทพปริมณฑลเนี่ยเป็นจังหวัดที่มีหนี้สินครัวเรือนมากที่สุดในประเทศไทย
มากที่สุด
นะครับแล้วก็เป็นการนำร่องเป็นครั้งที่หนึ่งที่นี่ครับ
ครับผมครับผมครับ
เพื่อช่วยแก้ปัญหาทุกข์ของประชาชนที่มีภาระอยู่จะต้องโดนฟ้องจะต้องถูกบังคับคดี
ครับ
จะถูกยึดบ้านจะถูกขายทอดตลาด
อา อืม
ให้ยุติกันแล้วได้เริ่มต้นใหม่ได้ก็ด้วยขบวนการไกล่เกลี่ยในวันนี้ครับ
ครับผม ครับผมครับผมครับ
ครับ
ครับขอบพระคุณท่านมากนะครับวันนี้นะครับครับผมครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ ขอทุกคนโชคดีมีความสุขนะครับ
ครับผมครับ